การผ่าปอดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง ปอดหมู สอง เครื่องมือผ่าตัดและสายยาง สาม ที่สูบลม สี่ ถุงมือยาง สังเกตลักษณะภายนอกของปอดหมู มีลักษณะหยุ่น คล้ายฟองน้ำ ปอดซ้ายมีสามพู ปอดขวามีสี่พู ซึ่งต่างจากปอดของมนุษย์ดังนี้ ที่ปอดซ้ายมีสองพู ปอดขวามีสามพู เมื่อหายใจเข้า อากาศจะเข้าสู่จมูก ผ่านคอหอย จากนั้นเข้าสู่กล่องเสียง ภายในกล่องเสียงมีสายเสียง เมื่อเกิดการสั่น จะทำให้เกิดเสียงร้อง หรือเสียงพูดขึ้น ต่อจากกล่องเสียงจะเป็นท่อลม มีลักษณะค่อนข้างแข็ง ส่วนหลังท่อลมจะเป็นหลอดอาหาร ท่อลมประกอบด้วยกระดูกอ่อนเรียงตัวติดต่อกัน จากท่อลมจะแตกแขนงเข้าสู่ปอดซ้ายและปอดขวา ใส่สายยางเข้าสู่ปอด และสูบลมเข้าสู่ปอด สังเกตการพองตัวของปอด
แล้วทำไมมันอันนี้ ที่เขาจับไว้
ผ่าเนื้อปอดเพื่อสังเกตการแตกแขนงของหลอดลม หลอดลมจะแตกแขนงลงเรื่อยๆเป็นหลอดลมฝอย คล้ายกับลักษณะการแตกกิ่งของต้นไม้ จากหลอดลมฝอย อากาศจะเคลื่อนที่เข้าสู่ถุงลมในปอด ซึ่งเป็นโครงสร้างของการแลกเปลี่ยนแก๊ส